สวัสดีค่ะ วันหยุดวันนี้เราพาเด็กๆมาที่วัดคงคารามหรือวัดบน ที่อำเภอบางปะกงนะคะ นี่ค่ะ เราเข้ามาอันดับแรกเลย เราก็จะเห็นธนาคารปูค่ะ เราสามารถเอาปูมาปล่อยที่ป่าโกงกางนี้ได้นะคะ ที่วัดเขามีการทำธนาคารปูค่ะ แล้วก็มีธนาคารปลาด้วยนะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นทางที่เรากำลังจะเดินไปนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ รอบๆข้างนี่ก็จะเป็นสะพานไม้เพื่อ
มันจะหักไหมล่ะ
เดินเข้าไปในป่าโกงกางนะคะ นี่ค่ะ เรากำลังจะพาเด็กๆไปให้อาหารปลากัน
ระวังนะ
นี่ค่ะ ก็จะมีสะพานยื่นออกไปจนถึงริมแม่น้ำบางปะกงเลยนะคะ
สาธุ
เพื่อที่จะให้เราได้ให้อาหารปลาหรือว่าปล่อยปลากันค่ะนี่ค่ะ พอเราให้อาหารปลาก็
เออ
ส่วนมากจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะ
เห็นเหรอปลาใสขนาด
ไม่ได้มีปลาตัวใหญ่ๆ เพื่อที่จะมา
เอามานัดโยนไปให้เยอะ
ให้เราแบบว่าเห็นแล้วแบบ
ค่อยๆให้
โอ้โห ปลาเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะคะ
ให้เร็วๆสินี่นะเขารีอกินอยู่เยอะแยะเลยปลาน่ะเร็วๆกินไม่ทันกัน
ม อาจจะเป็นแค่ ปลาตัวเล็กๆขึ้นมากินค่ะ
มันไม่คู่แค้ว
ที่นี่เขาก็จะมีบริการ อ่า เหมือนขนมปังด้วยนะคะ ที่วัดเขาจะมีวางจำหน่ายไว้ด้วยค่ะ
ๆเอา
พอแล้วลูกเอาขนมปังไปกิน
เออ
พอเราให้อาหารปลากันเสร็จนะคะ เราก็เดินขึ้นมาค่ะ ที่ป่าโกงกางนี่ค่ะ เราก็จะเห็นบ้านของปูนะคะ นี่ เดินชมปูไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ยืนรอแม่ตรงนี้มันจะฆ่าสู่หัก
นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลย
นั่นน่ะ
นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาแวะ
กล้ามเดียวใหญ่ๆ
ดูปูกันนะคะปูตัวเล็กๆเต็มเลยค่ะ
เขาเรียกว่าปูอะไร
นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม ตัวเล็กๆกล้ามใหญ่ๆเลย ปูเต็มไปหมดเลยค่ะ เด็กๆตื่นเต้นมากเลย นี่ก็ถึงเวลาเซลฟี่ของเราแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมาะที่จะเดินเล่นพาเด็กๆเดินเล่นเดินดูธรรมชาตินะคะ มีทั้งปูแล้วก็มีปลาตัวเล็กๆ แล้วก็มีป่าโกงกางค่ะ เรามาเป็นวันอาทิตย์นะคะ คนไม่เยอะค่ะ เดินสบายๆเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันนะคะ นี่เป็นปูตัวสวยๆเลยค่ะ สีฟ้าสดใสมากเลยค่ะ